ถนนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยบ้านเก่าๆ ที่สอดแทรกร่องรอยอารยธรรมของคนบ่อยาง ที่เล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่น คือถนนนครนอก ถนนนครใน และถนนนางงาม ซึ่งคนสงขลารู้จักกันในนามถนนย่านเมืองเก่าสงขลา โดยพื้นที่แห่งนี้ถือเป็นจุดสำคัญในการยกระดับย่านเมืองเก่าสงขลา ให้ขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกขององค์การยูเนสโก ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อให้ทุกซอกซอย ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของย่านเมืองเก่า คุณณัฐวุฒิชูวรรณถือเป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นความสำคัญในการยกระดับย่านเมืองเก่า ผ่านการตกแต่งร้านข้าวหมูแดงโบราณ ที่ได้ตกแต่งร้านด้วยสไตล์โบราณย้อนยุค ร้านโกหอมข้าวหมูแดงโบราณ ถนนนครในย่านเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา เป็นร้านอาหารที่มีเสน่ห์และดึงดูดใจของผู้คนทั่วไป ด้วยบรรยากาศและสไตล์การตกแต่งร้านของคุณณัฐวุฒิชูวรรณหรือพี่หนุ่ม เจ้าของร้านโกหอม ที่เป็นคนสมัยใหม่ เมื่อได้ยึดอาชีพขายอาหาร ก็ได้เริ่มมีความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่งร้าน ด้วยต้นทุนที่มีอยู่อย่างจำกัด และยังคงความเป็นย่านเมืองเก่าไว้ จึงออกมาเป็นร้านที่ตกแต่งด้วยวัสดุเก่าที่หาชมได้ยากในปัจจุบัน
เริ่มเดิมทีเนี่ยเราก็อยากจะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่ไหมเราก็เน้นของเรื่องของไอเดีย มาแทนก็มีพี่แนะนำบอกว่าเราหาพวกของเหลือใช้ที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยอะไรก็ได้เอามาตกแต่งดีไหม ก็เลยลองหามาแล้วก็ลองมาจัดวางพอเริ่มจัดวางปุ๊บก็ดูแปลกตาดีก็เลยหาของมาเรื่อยๆก็เริ่มมีถาดมี ป้ายหนังอะไรอย่างเงี้ยมาตกแต่งทำให้บรรยากาศของร้านเนี่ยมันรู้สึกอบอุ่น
ของโบราณย้อนยุคที่นำมาตกแต่งภายในร้าน ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวของเครื่องใช้เก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นปิ่นโต ถาด ช้อน ตะเกียง เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีโปสเตอร์หนังที่ได้รับความนิยมมากในสมัยก่อน และยังเป็นที่จดจำของคนรุ่นเก่าในปัจจุบันทำให้ร้านเป็นจุดสนใจของลูกค้าและคนทั่วไป ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาเที่ยวย่านเมืองเก่าสงขลาอย่างไม่ขาดสาย
บรรยากาศในร้านก็มันก็เพลินดีนะ มันเหมือนทำให้พี่ย้อนกลับไปว่าไอ้นี่สมัยตอนพี่เล็กๆอะค่ะที่ได้ใช้
บรรยากาศในร้านโกหอมนี้ผมคิดว่ามี เป็นสะท้อนวิถีชีวิตสะท้อนเอกลักษณ์ของนครในได้อย่างชัดเจนเพราะว่าของที่ใช้ตกแต่งร้านเป็น ของเก่าเป็นของพื้นที่อะครับ
ย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลาถือเป็นเมืองที่สวยงามด้วยวัฒนธรรม ไม่ว่าเป็นวัฒนธรรมทางศาสนา วัฒนธรรมเรื่องอาคารสถานที่ วัฒนธรรมการกิน ที่จะช่วยยกระดับเมืองสงขลาให้เป็นเมืองมรดกโลก
คนเมืองสงขลาจะเป็นคนที่รักสงบครับ เพราะในการที่จะเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยยุคแรกพี่น้องสงขลาเขาไม่เห็นด้วยครับ แต่พอ ยุคหนึ่งนะครับมีผู้ใหญ่กลุ่มภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันให้สงขลาเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับโดยใช้พื้นที่ลงสีแดงตรงนี้ครับเป็นแหล่งในการขับเคลื่อนเอากิจกรรมมาลงเลยทำให้คนเริ่มเปลี่ยนความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องยกเมืองสงขลาให้เป็นเมืองท่องเที่ยว
จากความคิดที่เปลี่ยนไปจึงทำให้คนสงขลาหันมาร่วมมือขับเคลื่อนเมืองสงขลาให้เป็นเมืองท่องเที่ยว อย่างเช่นคุณณัฐวุฒิชูวรรณหรือพี่หนุ่มที่ตกแต่งร้านด้วยของโบราณที่ยังคงความเป็นย่านเมืองเก่าไว้ทำให้ย่านเมืองเก่าวันนี้ยกระดับเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากขึ้นอีกด้วย